สิบเก้านาฬิกาแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปทรงเยี่ยมประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ หลังจากทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง โดยทรงพระดำเนินจากศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังไปตามถนนจักรีจรัญออกทางประตูวิเศษชัยศรีเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหน้าพระลานจนถึงบริเวณหน้าศาลหลักเมือง ตลอดเส้นทางมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก พร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ โดยได้ทรงโบกพระหัตถ์และมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนอย่างใกล้ชิด ประชาชนยังได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของ ตลอดจนโบกธงชาติและชูพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์พระมหากษัตริย์ในพระราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์ ในการนี้ทรงพระอักษรบนพระบรมฉายาลักษณ์มีข้อความว่าช่วยกันรักประเทศไทยและพี่น้องประชาชน รักบ้านเรา รักพี่น้องร่วมชาติด้วยความเมตตา และร่วมสามัคคีทำความดี สร้างความตื้นตันใจแก่ประชาชน ซึ่งต่างถ่ายภาพความประทับใจที่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรครั้งนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งได้มาจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้งสามฤดู และพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปสำคัญต่างๆที่ประกอบพิธีณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แก่ประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อความเป็นสิริมงคล และหน่วยราชการในพระองค์ยังเชิญอาหารพระราชทานและสิ่งของพระราชทาน ได้แก่อาหารกลางวันและอาหารเย็น ของว่าง น้ำดื่ม เสื้อกันฝนและสมุดไดอารี่ ไปมอบแก่ประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจากพระบรมมหาราชวังถึงยังศาลหลักเมืองใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง โดยยังคงมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นทั้งสองฝั่งถนน และเมื่อทอดพระเนตรประชาชนที่ยังคงรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตลอดถนนราชดำเนินในจึงทรงพระดำเนินไปทรงเยี่ยมจนสิ้นแถวประชาชนก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเชวังโชเฟลดอจีเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นางกามาเซริงภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเจฟฟรีย์ ควินตัน มิเชล ดอยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้นางแคโร อิงกฤษดอยภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย